เทอร์โบภายใต้แบรนด์สยามควาลิตี้ดีเซลนะฮะ เทอร์โบที่มีคุณภาพเนี่ยจะต้องผ่านการ balance รอบสูง ถ้าเราทำรับประกันว่าดี ก็วันนี้นะฮะ เราอยู่กับเทอร์โบ Toyota Fortuner หนึ่ง เค ดี สามจุดศูนย์ เทอร์โบตัวนี้นะฮะ ก็เป็นเทอร์โบภายใต้การผลิตของแบรนด์เราสยาม Quality Diesel Part เทอร์โบเป็นเทอร์โบตัวเริ่มต้นของแบรนด์เรานะฮะ เป็นเทอร์โบราคาประหยัดสำหรับลูกค้าที่มีงบประมาณที่จำกัดนะครับ เทอร์โบนี้ได้ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ผ่านการ balance รอบสูงมาแล้วทุกลูกนะครับ เทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบ standard นะครับ เหมือนกับตัวที่ติดมากับรถยนต์ แต่จะเพิ่มมาในเรื่องของใบเนี่ยเป็นใบ billet แต่เป็นเทอร์โบ standard ที่ตอบโจทย์กับลูกค้าครับที่มีงบประมาณที่จำกัด เดี๋ยวเราให้มาดูใกล้ๆ เทอร์โบภายใต้แบรนด์สยาม Quality Diesel นะฮะ เราก็จะมีเป็น Serial Number ตรงนี้ระบุลงไปนะฮะ แล้วก็ระบุลงไปพร้อมใบรับประกันนะฮะ Serial ของแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับฮะแล้วก็จะมีโลโก้ของแบรนด์เราตรงนี้ เทอร์โบของเราเนี่ยที่ผ่านโรงงานที่ได้มาตรฐานผลิตเนี่ยด้านไส้กลางด้านในนะฮะก็จะเป็นแบรนด์ของเราทุกลูกนะฮะแล้วก็จะเป็นใบ billet นะฮะแบบนี้เทอร์โบหัวใจสำคัญของเทอร์โบนะฮะคือการ balance นะฮะการ balance เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเทอร์โบเทอร์โบที่มีคุณภาพเนี่ยจะต้องผ่านการ balance รอบสูงฮะจะช่วยอายุการใช้งานของตัวเทอร์โบที่สูงขึ้นได้นะครับ ก็เทอร์โบตัวนี้นะฮะเราก็ขายอยู่ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท พร้อมการรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เราจะมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะฮะ จะเป็นตัวที่พรีเมียมกว่าตัวนี้ แบตเตอรี่จะสูงกว่าตัวนี้ อยู่ระหว่าง develop กำลังจะเสร็จนะฮะ ก็น่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้น่าจะได้เห็น แล้วเราก็จะมีเทอร์โบรุ่นอื่นๆนะฮะ ภายใต้แบรนด์สยาม Quality Diesel ของเราเนี่ย อยู่ระหว่างการผลิตเสร็จเรียบร้อยจะมานำเสนอให้กับลูกค้าในตามช่องทางของเรานะฮะ ฝากติดตามเราด้วย แล้วมีข้อมูลดีๆ เราจะมาแจ้งให้ทราบต่อๆไป ขอบคุณครับ